เป็นไงฮะ โอเคกราบขอบพระคุณน้องเบียร์ครับเดี๋ยวเชิญพี่ต้องอยู่ต่อนะครับ มาและลำดับต่อไปนะครับผู้ที่รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่3การประกวด ยโสธร Chinese Golden Song Contest ประเภทชายได้แก่หมายเลข9ครับนายเป็นหนึ่งอ่ำกำเนิดครับน้องก็จิครับ เยี่ยมเลยขอบคุณพี่ก็จิมากๆนะครับเก่งมากๆเลย สงสัยว่าเราจะได้มีงานกันต่อ <laughs> ขอบคุณพี่ก็จิมากๆครับขอบคุณพี่ต้องมากๆครับ และลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญครับคุณครูเกื้อพัฒสอนสุภเฮรันวงศ์ครับคุณครูจูนครับคุณครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทศบาล2สามัคคีวัฒนาครับผม และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2การประกวดยโสธร Chinese Golden Song Contest 2024 ประเภทชายได้แก่หมายเลข1ครับ นายวีรวุฒิพิมพะประตังนะครับน้องพิมพ์
ซึ่งตอนนี้ครับพี่โอมฮะเราเหลือ2ท่านสุดท้ายครับพี่โอมได้แก่ท่านอะไรบ้างฮะ
ครับผม คุณมานพแจ่มจำรัดครับพี่นพนะฮะและคุณวีรชัยยุติธรรมพี่เป้ครับขอบคุณ มา เชิญฝ่ายชายทั้งสองท่านนะฮะเทด้านหน้าอีกสักนิดหนึ่งครับขยับขึ้นด้านหน้าอีกสักหน่อยฮะ และขอกราบเรียนเชิญครับคุณสุกัญญาแจ้งประจักษ์ครับมอบรางวัลชนะเลิศนะครับผม และ รางวัลชนะเลิศ การประกวดยโสธร Chinese Golden Song Contest 2024 ประเภทชายได้แก่หมายเลข ได้แก่หมายเลข3ครับนายมานพจำจำรัดครับคุณนพครับ
โอ้โหใจจะขาดแล้ว <laughs> สุดยอดมากๆเลยนะฮะนึกว่าแผ่นเสียงมาเองนะพี่โอมนะ
ใช่แล้วใช่แล้วฮะโอ้โห เป็นไงฮะ เยี่ยมไปเลยอ้าวเงินหล่นแล้ว500เยี่ยมไปเลย
ขนาดยังไม่ถึงไหนนะพี่โอมนะ
<laughs> ขอบคุณครับขออนุญาตเชิญยืนรอกันสักครู่ครับมาเชิญนะเชิญด้านนี้กันนะครับท่านเชิญครับ หมายเลข15ครับนางสาวสุภัสรานารีนาถครับ น้องซอครับผม เป็นไงฮะ กราบขอบพระคุณครับ และลำดับต่อไปครับขอบพระคุณครูตี้ก่อนครูตี้พักผ่อนสักครู่ครับขอกราบเรียนเชิญคุณสุกัญญาครับ แจ้งประจักษ์ครับคณะกรรมการจัดงานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดยโสธรประจำปี 2567 ครับขอเชิญมอบรางวัลชนะเลิศครับผม มาสองคนผู้จับมือยืนข้างหน้าหน่อย ขอไฟแบบ Miss Universe ครับผม
ขอไฟมิบาปด้วยฮะ
เชิญข้างหน้าเลยฮะตรงนี้แล้ว ทั้งคู่เลยหนูทั้งคู่นั่นแหละนั่นแหละมา และรางวัลชนะเลิศการประกวดยโสธร Chinese Golden Song Contest 2024 ประเภทหญิงได้แก่หมายเล
หมายเลขอะไรฮะกองเชียร์ด้านล่างไหนตะโกนมาหน่อยแล้ว
ข
น้องหมูวัวหรือน้องหมูจม หมูเด้งหรือหมูจุ่ม
หมายเลข8ครับนางสาวสุดารัตน์บุญประเสริฐครับน้องแพตเต้
น้องหมูเด้งของเราฮะได้รางวัลชนะเลิศการประกวด Miss Chinese Golden Song ของเราไปในครั้งนี้ฮะ
ขอเชิญคุณสุกัญญาแจ้งประจักษ์ครับ คณะกรรมการจัดงานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดยโสธรนะครับประจำปี 2567 มอบรางวัลให้กับผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศครับ พวงมาลัยนี้มีมูลค่า 3,000 บาทนะคะห้ามเสียเด็ดขาดเสียมาทวงเงินพี่บ่ได้เด้
คนนี้เขาเป็นนักร้อง
นี่เป็นกิมมิคของเรานะฮะ
ใช่แล้วฮะพี่โอมฮะโอ้โห
และมอบป้ายด้วย
เขาเข้ากันนะพี่โอมนะ
ได้แล้วเนาะค่ะเขาเป็นนักร้อง
โอเค ได้แก่ หมายเลข7ครับ นางสาวณัฐรดีนะครับณัฐรดีศรีเรืองสมครับ น้องขนมเค้กครับ
น้องขนมเค้กของเรานั่นเองนะครับ
ก็ดีใจกับ กว่าจะผ่านเข้ามาสู่รอบ5คนสุดท้ายได้นะพี่หยกเนาะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเราต้องฝ่าฟันถึง20กว่าคนนะพี่โอ
ต้อง ใช่แล้วใช่แล้วครับ มาขอเชิญน้องขนมเค้กประจำที่ก่อนนะครับ ขอเชิญคุณครูอยู่ต่อนะครับ อีกหนึ่งรางวัลนะครับ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ได้แก่หมายเลข 1ครับ เด็กหญิงปิ่นสุดาบุญประสมครับ น้องปิ่นมุกครับ เชิญครับ ขอบคุณคุณครับ ขอบพระคุณครับผม